วันเสาร์ทำสปาเกตตี้กันดีกว่านะครับ สปาเกตตี้แบบนี้แบบนี้นะครับ ก็กุ้งก็เอามาลงกระทะที่ว่าน้ำมันจากการเจียวเบคอนนะครับ ง่ายๆครับ กุ้งใส่เข้าไป <laughs> แล้วก็ หนีบๆหนีบๆก็ พอตึงๆก็แยกเอาไว้สปาเกตตี้เราก็ต้มเรียบร้อย แล้วก็ เบคอนเราก็เจียวแล้วนะครับ เจียวแบบเอาพอตึงๆไม่ยากก็กุ้งก็ใส่ลงไปในสปาเกตตี้นะครับ ก็พริกป่นก็โรยๆเข้าไปนะครับพริกป่นไม่ต้องประหยัดนะครับ ก็เผ็ดหน่อยอร่อยดี แล้วก็คลุกกันไปคลุกกันมานะครับ ก็อันนี้ไฟอ่อนนะครับ ก็ถ้าไฟแรงไปมันจะติดกระทะ แล้วก็เอ่อเอาเบคอนเนี่ย แล้วก็มาพันไปก็พันมา น้ำมันมะกอกก็โรยไปเพิ่มนะครับ ไขมันดีทั้งนั้นเราก็เติมเติมเข้าไปนะครับ ก็ โอ้โห เห็นแล้วก็อยากกินเนี่ยนะครับ <laughs> ก็ พริกไทยดำก็ใส่เยอะๆได้นะครับ ก็เราซื้อมาขวดหนึ่งก็ใช้ได้นานก็ไม่ต้องประหยัดมัน ก็ คลุกไปคลุกมานะครับ ก็เอาข้างล่างขึ้นมาข้างบน เอาข้างบนลงไปข้างล่างนะครับ ก็ยังไฟอ่อนอยู่นะครับ เราคือ เน้นให้สปาเกตตี้เนี่ยออกแนวอังดังเต้นะครับ คือไม่เละเกินไป แล้วก็ไม่แห้งเกินไป ต้มประมาณว่าหนึบๆนะครับหนึบๆคือมันจะเวลาเคี้ยวเนี่ยมันจะสู้ฟันหน่อยก็อร่อยดีนะครับ ก็อีกจานหนึ่งก็เหมือนกันก็ ใส่สปาเกตตี้เข้าไปใส่กุ้งโรยไปข้างบนเบคอนก็โรยก็ไปข้างบนก็ง่ายๆนะครับ มีอะไรก็โปะลงไปข้างบนนะครับ ก็ จัดให้พอๆกันสองจาน อันนี้ก็พามาชอนชีสก็ โรยเข้าไปนะครับ ก็อันนี้ก็เพิ่มความอร่อยนะครับ อร่อยมากอร่อยน้อยก็โรยเยอะโรยน้อยโรยเยอะก็อร่อยเยอะหน่อย แล้วก็อันนี้ใส่สีนะครับ <laughs> สีไม่ใช่อะไรนะครับ ก็แครอทนะครับ ก็เดี๋ยวหาว่าเรากินมีแต่แป้งไม่มีผักนะครับ อันนี้มีผักด้วยมีแครอทเห็นไหม เอ่อ เพิ่มความสวยงามสวยงามให้กับจานนะครับ ก็ พริกไทยดำทับลงไปอีกนะครับ คือสังเกตว่ามันจะเป็นชั้นๆนะครับ มี มีไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นู่นไอ้นี่ก็โปะหลายๆชั้นเข้าไปนะครับ ก็พร้อมยกขึ้นโต๊ะได้นะครับ ทำสลัดไข่ด้วยนะครับ สลัดไข่ก็ ง่ายๆมีน้ำมันมะกอก balsamic vinegar แล้วก็น้ำสลัดใส่ไปหน่อยไม่ต้องเยอะน้ำสลัดที่ ธรรมดาถ้ามีเป็นขวดมันก็จะออกหวานเกิน เราไม่ต้องการให้หวานเกิน เพิ่ม mayonnaise นะครับ mayonnaise ข้างบน แล้วก็ ส่วนผสมสำคัญของโปรดของเราก็โรยชีสพาร์มาชอนไปอีกแล้วครับพาร์มาชอนชีส โรยๆเข้าไปแล้วเดี๋ยวไปอยู่บนโต๊ะเราก็จะคลุกกันไปคลุกกันมาก็จะได้ความอร่อยครบนี่หน้าตาอย่างนี้บนโต๊ะ ก็ บางคนก็อาจจะไม่ชอบสปาเกตตี้นะครับแต่ว่าก็ ผมชอบครับ <laughs> ทำบ่อยๆอร่อยดี สวัสดีครับ